นี่เป็นตอนเหนือของป่าอเมซอน วันนี้ฉันได้พาทุกคนมา สำรวจกลุ่มฝูงของวิลเดบีสใน ลุ่มแม่น้ำแห่งนี้ มันมีมากมายเป็นล้านล้านตัว แต่ฉันจะมาพาทุกคนมาติดตามชีวิตของวิลเดบีสสองแม่ลูกนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าอลิซาเบธ แล้วก็ตัวนี้ชื่อโจนาธาน โจนาธาน เธออิ่มหรือยัง ฉันจะพาเธอไปว่ายน้ำที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอน
เฮ้อลูกสิงของอ้ายสิไปไส
อ้าว
มานี่มาเสียโตให้อ้ายซะก่อน
ไผก็ได้มาซอยข่อยแหน่
อีสองตัวนี้คืออะไรอะ
ข่อยถูกข่มขืน อ้ายขี้ต้อยอ้ายขี้ต้อย
ในตอนนี้เรามีเอ่อวิลเด
เจ้ามาเบิ่งดูนี่มันโตอิหยังนี่
มันก็แม่นควายตั่ว
บีสสองตัว
มึงบ่จักควายบ่
และติดตามครอบครัวของไฮยีน่า
เมื่อกี้นี่ข่อยดมหำมันกินมันตุตุแหม
ไฮยีน่าสองคู่นี้สองตัวนี้เป็นสามีและภรรยากัน
บ่อย่ามาหาเว้าไปทั่วเด้
ฉันคิดว่านะ ก็ฉันเห็นเขาผสมพันธุ์กันเมื่อกี้
มันข่มขืนข่อยข่อยยังบ่ทันเสียโตเลยเด้อ
แต่น่าแปลกที่ เขามีไข่ทั้งสองตัวเลย วันนี้ก็ เราจะอยู่กันทั้งสี่ตัวทั้งวันเลย
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วซอยข่อยแหน่
ฉันคิดว่าหน้านี้น่าจะเป็น
หนีไปไสล่ะลูก
ซอยข่อยแหน่ผู้ใด
ฤดูผสม
สิง
ก็ได้
พันธุ์ของ
มามา
ไฮยีน่านะ
อ้ายมีแนวสิให้
เออ เพราะฉันเห็นมันผสมพันธุ์กันทั้งวันเลย และคุณจะสังเกตเห็นได้ว่า โอ้ มันเป็นเพศผู้ทั้งสองตัว
บักห่านี่มึงเป็นกะเทยบ่ กูบ่ได้มักผู้ชายเด้
หรือว่ามันจะท้องได้นะ ตอนนี้ฉันคิดว่าไฮยีน่าตัวผู้นั้นกำลังซุ่มโจมตี มันคงจะอยากลิ้มรสชาติของ วิลเดบีสว่ามันจะอร่อยขนาดไหน มันกำลังจู่โจมด้วยความเงียบ
อื้อ
โอ้
อุ้ยกลางเว็นคือมีดาววะ
โอ้และมันก็โดนจู่โจมด้วยหางอันแข็งแกร่งของวิลเดบีสฟาดเข้าไปที่จมูกของมัน นี่ฉันกำลังจะติดตามพวกมันไปยัง แหล่งน้ำที่ ริมแม่น้ำอเมซอนที่พวกมันเคย ไปกินน้ำประจำ ฉันก็จะพาทุกคนเดินตามไปดูเรื่อยๆนะ แถวนี้มีเอ่อทุ่งข้าวสาลีที่ชาวนาปลูกไว้ ฉันคิดว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นนะ ฉันจะต้องไปดักมันไว้ก่อน เพราะไม่งั้นก็ฉันอาจจะโดน ปรับค่าเสียหาย หัวของฉันเอ่อเหมือนรังนกเลย คุณจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ไฮยีน่าก็เริ่มที่จะหันมา
โอ้ยคันคันคัน ยังกัดวะ
กินมังสวิรัติ เพราะว่ามันอยู่กับ วิลเดบีสทุกวันมันก็เลยซึมซับและเกิดการแย่ง อาหารกันเกิดขึ้น โอ้นั่นมันเดินมาหาฉันแล้วนี่ นี่คือวิลเดบีสเด็ก ตัวผู้ มันมีความเชื่องมากๆและคุณสามารถสัมผัสมันได้ อืม มันมีชื่อว่าโจนาธาน
โจนาธานอีหยังน้อบาดนี้กูคือว่ากูชื่อจ่อยวะ
อร่อยไหม หืม ไหน โอ้เหม็นมากๆขี้ปากของคุณ คุณควรจะซื้อเอ่อน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนมาใช้ เพราะปากของคุณนั้นมันเหม็นเหลือเกิน
ไผบอกให้มึงมาดมล่ะ
ฉันจะดูเอ่อรอยที่ คุณโดนแทงเข่าผิดพลาดวันนั้น
อย่าเด้ออย่าเด้อกูยังเจ็บบ่เซาอยู่เด้แทงเข้ากูบ่ถูกนั่น
ฉันฉันมีลิปสติกอยู่ก็ เธออาจจะอยากแก้มแดงอะนะ ฉันก็จะ ทาตาให้เธอ เป็นสีแดงๆโอ้
ปัดมาสคาร่าให้กูแหน่เด้อขนตากูจั่งงอนงอน
<laughs> ขนตาขนตาสีแดงอะ อือหือ เอาแก้มทาเลยนะทาแก้ม
จักแม่นกูไปเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรอิหยังเนาะกูจั่งได้มาพ้อกันกับมึงนี่เนาะ
แก้มแดง หลังจากที่เอ่อฉันมัวแต่ตีกอล์ฟ ฉันก็เลยมารับพวกเธอช้าไปหน่อย มันก็เลยทำให้พวกเธอนั้นหิว หิวมาก จนหัวปักเลย ตอนนี้เธอไม่ยอมเงยหน้ามาคุยกับฉัน อืมฉันจะปัดแมงวันให้เธอนะ เพื่อความสะอาดสะดวกและสบาย โอ้ดูนี่สิขาของเธอ เธอโดนไฮยีน่าโจมตี โอ้ยมันเจ็บน่าดูเลย เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะใส่ยาให้เธอ ตอนนี้ฉันจะไปเอาหญ้าดอกขิวมาใส่ให้ก่อนเพื่อเป็นการห้ามเลือด อันนี้เกิดจากเอ่อการที่เขาดิ้นเวลา เอ่อเออเออเออเพิ่นอยากไปกินหญ้าโอ้ใส่ละหน้าอยากคิวไหม หญ้าดอกขิว มันคือหายากทลาแถวนี้นั่นนะ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นี่ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไซวา อืม นู่นไง การห้ามเลือด สามารถใช้ใบหญ้าดอกขิว หรือว่าใบสาบเสือในการห้ามเลือด และการรักษาแผลอย่างรวดเร็ว สำหรับใครที่ไม่รู้ เวลามีดบาดหรือว่าเป็นแผลอะไรที่มัน มีเลือดไหลให้เอา นี่ใบสาบเสือนะคะ สดๆทำการขยี้ขยี้ให้ น้ำออกแล้วก็เอาไปพอกที่แผลได้เลยจะเป็นการห้ามเลือด แบบรวดเร็วแล้วก็ หายทันที ไม่ถึงหนึ่งนาทีไปค่ะ เดี๋ยวจะขยำขยำก่อน โอ้บ่มีมือ นะ ตอนนี้ก็ฉันก็ได้ ทำการขยำจนมันเป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว ฉันก็จะเอามาใส่ที่แผล ของ wildebeest ตัวนี้ก็จะหายดีในเวลาไม่ช้า โปะเข้าไปเลย
เออเออเออ
โอ้ มันเจ็บอะมันเจ็บ
อะไรเฮ็ดหยัง
มันดีดฉันแล้ว
เจ็บเด้
เดี๋ยวฉันจะไปเอายามาฉีดให้นะ รออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หลังจากที่ประสบพบเจอกับปัญหา การใช้ยาสมุนไพรไม่สำเร็จฉันก็เอายาแผนปัจจุบันนี่แหละนะ มันก็จะเป็นขวดอย่างนี้ขวดละเอ่อ ร้อยกว่าบาท เราจะมาใช้ฉีดดูว่าเขาจะหาย ไวหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้หรอกเพิ่งก็สั่งมา แต่วิธีการใช้นั้นง่ายมากๆ ฉีดลงไปที่แผลโดยตรงได้เลย เห็นไหม น้องก็จะไม่ดิ้น ฉีดลงไปได้เลยตามใจชอบ เราก็จะไม่โดนดีดแน่นอน เอาล่ะแล้วนี่ก็คือเคล็ดลับที่บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าควายนั้นชอบกินต้นข่อยมากๆ โดยเฉพาะใบที่มันอ่อนๆแบบนี้ ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเรื่องควายไม่อยากเข้าคอก โอ้ไม่ใช่สิ wildebeest ไม่อยากเข้าคอกแล้วก็คุณจะต้องใช้นี่เพื่อเป็นการล่อมัน คุณจะต้องเด็ดเอาแค่ยอดสามใบกับยอดแบบนี้ ใส่กระสอบไปแล้วก็ไปเทไว้ในคอก หลังจากนั้นคุณก็ล่อมันเข้าคอกได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันจะ ไปหาใบข่อยเพื่อที่จะล่อ ให้ wildebeest ของฉันนั้นมันเข้าคอกได้อย่างง่ายดาย นี่ไง คุณสามารถเก็บตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าจะเด็ดเอามันเด็ดไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหนียวคุณจะต้องใช้เกี่ยว และก็ฉันก็ไม่มีมือที่จะ เกี่ยวแล้วตอนนี้ เออ เดี๋ยวฉันจะขออนุญาตเกี่ยวมันแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งฉันก็ได้พบกับ บ่อของ ลูกกบแอฟริกา ที่กำลังแหวกว่ายอยู่ ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่ลูกขี้คันคาก แต่ว่าฉันหวังว่ามันจะเป็นลูกกบ เพราะว่าดูจากสีของมันแล้วมันก็เหมือนกบอยู่ ฉันจะต้องเตรียมเหลาเบ็ดไว้ใส่เบ็ดกบแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะให้ทุกคนดูก็คือ นี่ก็คือเอ่อต้นสน ออสเตรเลียที่เรานำมาปลูก ตอนนี้ก็เอ่อทำการแต่งกิ่งแล้วก็ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ นี่ยายคนนี้มันเป็นอะไร มันใช่คนเดียวกันกับคนนั้นหรือเปล่า ก็ ต้องเข้าใจนะ วันนี้ฉันเอ่อโดนสิงโอ้ย อะไร พวกเธอเจออะไร มันต้องเป็นงูเห่าตัวใหญ่ใช่ไหม ว่าตรงนี้มันเป็นรังของงูเห่า ที่ใหญ่มากๆและเป็นศูนย์รวมของงูเห่าตัวใหญ่ ไหนดูสิ เอามาให้ฉันดูหน่อย การเกษตรของฉันนั้นมันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้ เหมือนกับตัวฉันเองนั่นแหละ ใครติดตามก็ทำใจดูสิ มันสวยงามมากๆนี่เป็นยางนาอายุแค่สามปีเท่านั้น ส่วนยางนาอายุสิบปีนั้นก็โอบไม่หุ้มแล้วตอนนี้แต่ฉันไม่ให้ดูหรอกฉันขี้เกียจเดิน ฉันจะพาทุกคนมาดูงูเห่าก่อน อ้าว หรือว่าไม่มีใช่ไหม โอ้ เฮ้ย หยุดนะ ทำอะไร เดี๋ยวเธอก็โดนหรอก เดี๋ยวพระเจ้าทอก็ลงทันฟ้าผ่าเธอนะ งูเห่า ไม่ใช่งูอะไรก็ไม่รู้ แต่มันน่ากลัวมาก ที่ฉันเห็นประจำก็คืองูเห่า เธอเห็นไหมเธอคิดว่ามันใช่หรือเปล่า หัวใจฉันนี่แทบหลุด เอาทำไมฉันซูมกล้องแล้วมันไม่เห็นล่ะ นั่นไงเธอเห็นหรือเปล่า ฉันคิดว่า โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ฉันจะวิ่งหนีแล้ว มันน่ากลัวมาก ไหนอะ เป็นเอ่องูที่ กล้องจับไม่เจอเลยนี่ไงนี่ไง มันชูคอขึ้นมา ก็หน้าตามันก็น่ารักดีแต่ว่า มันจะอุ้ยนั่นไงนั่นมันจะมาฉกฉันแล้วโอ้ย ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะใช่งูเห่าหรอก น่าจะเป็นงูสิงมากกว่า ที่นี่เป็นรังของมันไปก่อนไปก่อนดีกว่าเดี๋ยว ไม่อยากเอาชีวิตต้องมาเสี่ยง เมื่อกี้ก็เกือบเหยียบหางมันไปแล้ว เราต้องเอ่ออยู่ร่วมกับมันให้ได้เพราะว่า งูก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ นั่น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 ตัวทำลายร่างอีดี อืม โอ้ เก็บของหวานกินดีกว่าโอ้ย บอกธรรมดาแล้วเด้อเมื่อย อือหือ ดูแมงผึ่งกิน โอ้โอ้ ตอดซะเนาะ กำลังสุกเลยค่ะพี่น้อง อืม หวานมาก